สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไอ้บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ คุณลูกค้าขาช่วงเช้าๆนะขอเป็นเด็กบ้าง นะคะ หมวดนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นหมวดรายการกางเกงแบบ กางเกงกีฬา นะคะ ขาสั้นเด็กนะคะ อาจจะเป็นเด็กโตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถุงนี้งานไอทีของเราค่ะ จะมาแบบนี้เลย ลองได้ test ได้ sample ได้ คุณลูกค้าค่ะ คุ้มมาก ถุงแบบนี้นะจำนวนชิ้นนะประมาณการ หกสิบ ตัวนะตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามสิบเจ็ด บาท ราคา สองพันสองร้อย บาทจากคุณพี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คุณพี่ตีเดี๋ยวขอป้ายไปขอแค่ป้าย อันนี้พี่ตีไปตัดต่อ หกสิบ ตัว หกสิบ ตัวลองได้ test ได้ sample ได้ เป็นกางเกง อ่ากีฬาเด็ก ฟุตบอลเด็กก็ได้ เป็นแนวกีฬากีฬาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าเป็นนักเรียนกางเกงแบบ กีฬานักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันกับรหัสนี้ป้ายนี้จ้า ตัวนี้จะแพ็คมาจากต่างประเทศเลยนะ คุณลูกค้าค่ะจะมาแบบนี้เลย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะช่วงเช้าๆวันศุกร์ที่สดใสค่ะ กับกางเกงกีฬานักเรียน โอ้ป้ายของเขาเหนียวมาก อัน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 ใดที่เราไม่ให้เหนียวเขาเหนียวเนาะเหนียวดีดี ก็เทป ก็เทปพี่เขาใช้ยี่ห้ออะไรขอซื้อก็เทปต่อได้ไหม <laughs> ก็เทปต่อก็เทปเหนียวเหนียวเป็นป้ายนี้เป็นรหัสนี้ค่ะ แคปไว้ได้แคปเลย เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวให้น้องน้ำนะคะ น้องน้ำคนสวยนะคะคุณพี่ค่ะ น้องน้ำคนสวยอ่านแบรนด์ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ ป้ายนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตฝากป้ายไว้สักครู่นะคะอ่ะตัวแรกเป็นของแชมเปี้ยน เป็นกางเกงกีฬาเป็นกางเกงแบบอ่านักเรียนนะคะลำลอง แต่ว่าตัวนี้ขอเป็นคล้ายๆกับไซส์เด็กโตนิดนึง นะคะเด็กโตหรือจะเป็นผู้ใหญ่บางท่านสามารถสวมใส่ได้เลย เอาไปลองเอาไป test ได้ หกสิบ ตัว เน้นย้ำที่จำนวนชิ้น หกสิบ ตัว เดี๋ยวไลฟ์ไปเรื่อยๆให้กล้วยนับจำนวนชิ้น ถ้าไม่เป๊ะยังไงถามกล้วยได้ว่ากระถุงนี้ได้เป๊ะหรือเปล่า แต่อันนี้เขานับมาค่ะคุณลูกค้าขาได้ หกสิบ ตัวกับราคา สองพันสองร้อย บาท ตัวแรกของแอลเป็นแชมเปี้ยนจ้ะ สามสิบเจ็ด บาทแชมเปี้ยน
แบรนด์บ้าง
อาจจะมีเป็นแบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะ คุณลูกค้าค่ะตัวนี้ไม่ได้เน้นเป็นงานแบรนด์ทุกตัวนะจ๊ะ มีแบรนด์ติดมาบ้างตัวนี้ผู้ใหญ่เลย ผู้ใหญ่เลยค่ะ เป็นตาข่ายแบบซับแบบบางๆนะ ตัวตัวด้านนอกนะคะคุณลูกค้าค่ะ หรือว่าจะเป็นแบบมีซับบ้าง เป็นรูระบาย ใส่เตะบอล ใส่ออกกำลังกาย ใส่เรียน ใส่ลำลอง ใส่วิ่ง ใส่เล่น ใส่เที่ยวได้หมดเลยสำหรับตัวนี้ไปต่อค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่แชมเปี้ยน แชมเปี้ยนนะคะ ขออนุญาตดูไซส์เขาก็อาจจะเป็นไซส์คนผู้ใหญ่ใส่ได้เนาะ แต่เป็นแบบกางเกงเหมือน
นักเรียน
เป็นแบบ กางเกงนักเรียนกางเกงกีฬานักเรียน ไปต่อค่ะแล้วเอว เป็นเอว free size เอวยังยืด มีเชือกให้ปรับให้ดึงด้วยนะคะคุณพี่นะ สีดำบ้างค่ะตัวนี้เป็นงานสีดำค่ะสีดำค่ะ แล้วตรงขอบกางเกงเขาจะบอกว่าเป็นแบบ เอ สี่ นี่ เอ สี่ สีแดงค่ะคุณลูกค้าค่ะสุดคุ้มสุดประหยัดอยากขายแนวกีฬานะคะหรือจะเป็นกลุ่มนักเรียนวิไลพละก็ได้นะคะหรือว่าจะไปขายกลุ่มเตบงเตบอลยกคงยกขาได้หมดเลยนะ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นจากคุณพี่อ่ะเอาเลย F ได้ F เลยไปต่อที่สีเทาบ้างนะคะตัวนี้จะมีเป็นเปื้อนด้านหลังนะคะอาจจะมีติดบ้างเปื้อนดำเสียหายชำรุดอาจเจอบ้างนะคะคุณลูกค้าค่ะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เด้อจะไปต่อจ้าเอวตรงนี้เขาเขียนมาอีกแล้ว เอ สี่ เอวยังเสียยังตายก็ไม่ต้องซีเรียสนะคุณลูกค้าค่ะเชือก สามารถปรับได้นะคะปรับได้แต่ว่าตัวนี้ผู้ใหญ่ใส่ได้เลย ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะเป็นแนวเนื้อผ้าแนวแบบอ่าเหมือนกีฬานักเรียนแหละแต่ว่าจะเป็นแบบกลุ่มผู้ใหญ่
ใส่บาสใส่บอลได้
นะคะ บาสบอลใส่ได้เนาะแต่บงเตบอลนะเป็นหลักเนาะเอาเรียบๆแบบนี้ก็มาจากคุณพี่หรือจะเป็นรูแบบตาข่ายนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ก็ได้สีแดงสีแดงบ้างคุณลูกค้าค่ะสีแดงแต่เท่าที่ดูเขาจะมีเชือกทุกตัวนะคะน้ำเนาะ มีเชือกแบบนี้นะคะสามารถแบบอ่าเป็นปรับเชือกนะคะไม่ให้ร่วงไม่ให้อ่าดึงยังไงเวลาเราผูกให้เชือกให้ตึงเวลาหยอกกันอ่ะคุณลูกค้าค่ะดึงก็ไม่ร่วงนะเขามีเชือกปรับให้ด้วยนะจ๊ะไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้จะออกแนวเป็นแนวสปอร์ตนิดนึง
อันนี้
สีดำเรียบเรียบเรียบสีดำเรียบเรียบแล้วส่วนมากเท่าที่ดูเท่าที่ดูเขาจะมีเป็นตะข่ายซับในตะข่ายแบบนี้มาให้ด้วยอยากลองอยาก test อยากขายแนวกีฬาอยู่แล้วเอารายการนี้ไปค่ะไปเสริมได้นะคะคุณลูกค้าหรือจะขายกลุ่มอ่าเล่นออกกำลังกายได้หมดเลยอย่ารอช้าค่ะสนใจค่ะ ซี เอฟ ได้เลยค่าขนส่งถุงนี้จะประมาณการค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปดสิบถึงสามร้อย บาทค่าขนส่งสามารถจ่ายไปทางได้เลยนะแต่ค่าสินค้าต้องโอนมาก่อนนะคะกับราคา สองพันสองร้อย บาทคุณลูกค้าค่ะงานไอทีของเรานะเริ่มต้นที่สุดคุ้มสุดประหยัดที่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะอันนั้นคือมาจากตู้เราขายแบบนั้นเลยเอาไปลองก่อนก็ได้ยิ่งเป็นรายการนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นกางเกงแนวกีฬาเป็นกางเกงนักเรียนนะคะคุณลูกค้าค่ะเท่าที่แอลดูก็จะเป็นแนวแบบ สไตล์แบบนี้เล่นบอล ลำลองนะคะได้หมดเลยนะคะแล้วเป็นเอว free size เอวอย่างยืดด้วยคะสีค่ะสีดำแบบนี้ก็มาไม่ใหม่เนาะไม่ใหม่สะอาดสะอาดสีเขียวแบบนี้ก็ได้ สีดำเรียบๆความยาวของขาขึ้นอยู่กับความสูงของคุณลูกค้าแต่ละท่านแต่เท่าที่ดูก็จะประมาณเลยเข่าก็มี เหนือเข่าก็มี ประมาณเข่าก็มีคุณลูกค้าขาแต่คะสี
อันนี้เป็นรัสเซล
อ่าตัวนี้เป็นของลัสเซลค่ะคุณลูกค้าขาแบรนด์ที่เจอเยอะก็จะเป็นของแชมเปี้ยนนะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นของลัสเซลสีดำใหม่มากด้านหน้าด้านหลังค่ะคุณพี่ ด้านหน้าด้านหลังกันใหม่ๆกันเลยจ้ะอย่ารอช้าค่ะตัวนี้สินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะเราสั่งไปเยอะมากแต่ว่าเหลือไม่เยอะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่อยากได้นะอยากซื้อไปใส่เองแอบว่าคุ้มอ่ะเอาไปเตะบอล นะคะคุณลูกค้าค่ะสบายๆนะคะได้หมดเลยไซส์ประมาณนี้จ้ะสำหรับตัวนี้ เอลใส่ได้ทุกตัวเลย น้ำเราซื้อไปใส่วิ่ง สบายๆระบายเหงื่อได้ดีด้วยเนื้อผ้าเขาเป็นแบบอ่าเป็นเนื้อผ้าที่ระระบายเหงื่อได้ดีด้วย ต้นทุนต่อชิ้นขออนุญาตประมาณการสามสิบเจ็ดบาทสีดำอู้ดำใหม่มาก สีอะไรคะเนี่ยม่วง สีม่วงค่ะ สีดำจ้ะ ไลน์นี้เดี๋ยวหยิบให้ดูทุกตัวนะคุณลูกค้าค่ะสีดำค่ะ สีดำค่ะแต่ตัวนี้อู้ดำเงามาก สีดำสีดำใหม่ดำเงามาเลยค่ะสีดำค่ะ สีม่วงค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยเลยหรือเราจะซื้อไปใส่แบบกิจกรรมต่างๆหรือเราจะเป็นแบบว่าเล่นฟุตบอลเป็นทีมเดียวกันค่ะน้ำค่ะเล่นฟุตบอลแล้วก็หารกันใส่ก็ได้ได้เหมือนกันคุณลูกค้าค่ะ
ขออนุญาตเล่นบาสแล้วพอดีเป็นคนสูง
เล่นบาสก็ได้
กระโดดเกาะห่วง
เล่นเล่นบอลยังพอทนนะ ยังวิ่งตามบอลได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถ้าบาสน่ะพี่ว่าน้ำไม่มีโอกาสได้
หนูโดดเกาะห่วง
เหนื่อยแทน เหนื่อยแทนเหนื่อยแทนน้ำบอกว่าน้ำจะไปเล่นบาส
กระโดดเกาะห่วง
กระโดดเกาะห่วงน่าจะไม่ได้เล่นอ่ะ ยืนดูอะน้ำค่ะเหนื่อยยืนดูน้ำก็เหนื่อยแล้วพี่เล่นบอลได้ไหมพี่จะเป็นเล่นบอลแต่
เข่าไม่ดี
บอลเขาไม่ดีก็จริงแต่ว่าบางทีมันยังมีจังหวะจะมาบอลมาหาเราบ้างนะแต่บาสน่ะนะไม่มีโอกาสเลยไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะเอาแล้วเอาแล้วคุณลูกค้าค่ะอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะเป็นกางเกงแบบสไตล์กางเกงบอลกางเกงนักเรียนนี่กางเกงบาสมาหมดจากคุณพี่ละ สองพันสองร้อย บาทตัวนี้เป็นงานรวมค่ะได้ทั้งงานญี่ปุ่นและงานอเมริกาสุขุมสดประหยัดลองได้ test ได้ sample ได้แต่ไม่ใหม่ไม่สะอาดเด้คุณลูกค้าค่ะข้อดีของเขาเหมือนที่เอาแจ้งเขาเป็นเอว free size นะคะมีเชือกตรงนี้ ไม่ต้องกลัวหลุด เอวยังเสียยังตายตัวนี้สามารถ
ใส่เล่นบาส
มัดให้ตึงได้อุ้ยแป๊บเดียวนั้นเนี่ยไปเลยนะตัวนี้ใส่เล่นบาสได้ ไม่บางไม่โปชกมวยได้นะ
โอ้ย
ชกมวยได้
มวย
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 มวย ชกมวยได้ ชกมวยได้ ชกมวยได้ชกมวยหรือว่าจะเต้นนะอ่ะพูดยากนิดนึงไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะสีแดงสวยๆ ได้หมดเลยนะน้ำเงินน้ำเงิน ฟ้าแดงดำเขียวม่วงมาหมดค่ะคุณลูกค้าค่ะคาโทนสีนะคะตัวนี้ไซส์ประมาณไซส์ เอ็กซ์ แอล จ้ะ สีเขียวสีสวยมีลูกเล่นด้วยขออนุญาตโชว์เนื้อผ้าอีกสักรอบเป็นแบบว่าบางตัวจะมีเป็นซับในนะคะแล้วก็เป็นรูระบายนะคะคุณลูกค้าสามารถสวมใส่ได้สีเขียวค่ะไปต่อที่สีฟ้าค่ะแต่พูดอีกนิดนึงจะลูกค้าค่ะลูกค้า <laughs> สีดำค่ะอายอกยอกค่ะคุณลูกค้าค่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะใจดีแท้ค่ะน้ำค่ะไลน์นี้รีวิวให้เห็นทุกตัว เนื่องจากเขาจำนวนชิ้นน้อยนะหกสิบตัวลองได้ test ได้ sample ได้นะจ๊ะ ซื้อไปใส่สบายๆหรือใส่นอนผู้ชายนะบางทีนะ พี่ว่าผู้ชายมีแทบทุกคนอะใส่นอนนี่อันดับหนึ่งบางคนไม่เคยเตะฟุตบอลเลย อ่าไม่เคยเตะฟุตบอลแต่ว่ากางเกงแบบสบายแบบนี้ใส่เล่นออกข้างนอกใส่ลำลองใส่เล่นเที่ยวได้หมดเลยหรือบางท่านใส่นอน หรือบางคนใส่ว่ายน้ำได้นะถ้าไม่แบบถ้าไม่สุดจริงๆเนาะก็เล่นนงเล่นน้ำได้เหมือนกันคุณลูกค้าค่ะถ้าสุดจริงๆมองพี่ตีแล้วหนึ่งเอ้ยพูดอะไรผิดวะพูดอะไรผิดวะว่ายน้ำได้คุณพี่วิ่งก็ได้อ่ะไปต่อค่ะคุณพี่ค่ะ
เอ็น บี เอ ค่ะ
ตัวนี้เป็นของ เอ็น บี เอ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เอ็น บี เอ ต้นทุนสามสิบเจ็ดบาทแชมเปี้ยนต้นทุนสามสิบเจ็ดบาท
ไนกี้ค่ะ
นะคะคุณพี่ค่ะไปต่อที่ไนกี้ต้นทุนสามสิบเจ็ดบาท น้ำตัวนี้เล่นบาสได้เลย
ส่วนใหญ่หนูว่าเป็นบาส
เนาะ
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นบอลจะบางกว่านี้
บาสเนาะ อันนี้บาสอะ
จะเป็นผ้าส่วนใหญ่จะเป็นบาส
บาสเยอะเลยคุณลูกค้าค่ะอ่ะตัวนี้ค่ะเป็นของไนกี้ค่ะ
กางเกงบาส รัสเซล
ลัสเซลค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของลัสเซลค่ะ สีออกเทาๆนิดนึงอุ้ยตัวนี้เป็นอ่ามีเป็นกระเป๋าด้านข้างด้วยค่ะน้ำค่ะส่วนมากจะไม่มีนะแต่ตัวตัวนี้เป็นอ่าสีเทาแล้วก็เป็นแบรนด์ลัสเซลมีเป็นกระเป๋าข้าง
รัสเซลค่ะ
ลัสเซลอีกสักหนึ่งตัวสีดำค่ะ สีดำค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะ
แชมเปี้ยนค่ะเซตสุดท้ายขอเป็นงานแบรนด์จ้ะตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนสีเทามีเป็นกระเป๋าด้านข้างให้ด้วยแล้วก็มีเป็นอันนี้นะเป็นหูกระต่ายนะ ดูดีๆก็จะเป็นแบบหูกระต่ายนะคุณลูกค้าค่ะแบบเงาๆนะคะหูกระต่ายด้านหน้าด้านหลังค่ะแชมเปี้ยนจ้ะคุณลูกค้าค่ะแชมเปี้ยนนะไซส์ประมาณ เอส เอ็ม นะจ๊ะ
รีบอก
บาสเลยเนาะน้ำเนาะพี่ว่านะ
ใช่บาส
ค่อนข้างจะเป็นเล่นบาสได้เลยรีบ็อกจ้ะตัวนี้เป็นของรีบ็อกไซส์ใหญ่นิดนึงค่ะคุณพี่เดี๋ยวให้กล้วยนับให้นะจ๊ะว่าถุงนี้ได้เป๊ะหรือเปล่าหกสิบตัวนะคะแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนค่ะ
คุณลูกค้าค่ะอู้แชมเปี้ยนตัวนี้ พอดีพอดีกับพี่ค่ะน้ำค่ะสวยเลย
อันเดอร์อาร์เมอร์
โอ้ Under Armour สีดำใหม่เงามากคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของ Under Armour ค่ะ สีดำแบบเงาใหม่มาเลยค่ะไซส์ประมาณไซส์ เอส เอ็ม ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆกันเลยนะคะสุดท้ายและท้ายสุดตัวนี้เป็นของแชมเปี้ยนสนใจอย่ารอช้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ F ได้ F เลยนะจ๊ะหมวดนี้ค่ะเป็นกางเกงแบบแนวกีฬาเด็กก็ได้หรือจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเนื้อผ้าประมาณนี้เล่นบอลเล่นบาสได้หมดเลยนะคะราคา สองพันสองร้อย บาทค่ะน้ำหนักไม่มีนะเราเราเน้นที่จำนวนชิ้น น้ำหนักที่เขาติดมาประมาณ สิบสองจุดสองห้า กิโลจำนวนชิ้นหกสิบตัวค่ะคุณลูกค้าค่ะหกสิบตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะคุณพี่ค่ะสามสิบเจ็ดบาทถุงนี้ได้กี่ตัวห้าสิบเก้าตัวคุณพี่ขายขออนุญาตแจ้งใหม่อีกรอบนะห้าสิบเก้าบาทหารกับละอ่ะห้าสิบอ่าห้าสิบเก้าตัวหารให้นิดนึงค่ะมิน อีกกล้วยมีอีกรอบนะ สามสิบเจ็ดบาทเหมือนเดิมสามสิบเจ็ด สามสิบแปดบาทไม่ต่างกันนะคะ เดี๋ยวรอกล้วยสักครู่กล้วยพี่ออกไปรอข้างนอกรอได้ไหมกล้วย ยี่สิบเจ็ดแล้วหนึ่งเดี๋ยวกวนเดี๋ยวกวนอย่ากวนอย่ากวน ป้ายนี้นะคุณลูกค้าค่ะสนใจอย่ารอช้าค่ะ F ได้ F เลยเดี๋ยวรอกล้วยนับจำนวนชิ้นให้สักครู่เราเอาสดๆไลฟ์กันเลยนะคะ อย่าบอกนะอีกรอบกล้วยหกสิบสามไม่ได้นะคะกล้วย อุ้ยกดดันกล้วยมากเลยแต่ละคน
ห้าเก้า
ห้าเก้าคุณลูกค้าค่ะห้าเก้าแต่เรื่องต้นทุนต่อชิ้นยังเหมือนเดิมนะคะประมาณการ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด บาทนะคะอันนี้แอลก็รีวิวให้ไปเพียงประมาณการเรื่องจุดเล็กๆน้อยๆเปื้อนดำเสียหายตรงไหนยังไงเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะสำหรับรายนี้นะคะแอลขอบคุณค่ะ